นิทานอีสปเรื่อง ลิงกับแว่นตา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ลิงตัวหนึ่งเมื่ออายุมากขึ้น สายตาของมันก็เริ่มฝ้าฟางลงทุกวัน มันได้ยินมาว่า วิธีที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก็คือการสวมใส่แว่นตา วันต่อมามันจึงไปยังหมู่บ้าน และขโมยแว่นตามาหลายอัน เมื่อเจ้าลิงกลับไปยังบ้านของมัน มันก็ได้สวมแว่นตาทั้งหมดไว้ตามร่างกาย ทั้งสวมหัวผูกไว้กับหางและเอามาคล้องคอ แต่ไม่มีแว่นอันไหนเลยที่จะทำให้มันมองเห็นได้ชัดขึ้น มันจึงโมโหและพูดขึ้นว่า ข้านี่โง่จริงๆที่เชื่อคำพูดเหลวไหลของพวกมนุษย์ แล้วมันก็ทำลายแว่นตาทั้งหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของจะมีค่าก็ต่อเมื่อมาอยู่กับคนที่รู้คุณประโยชน์ของมัน